เป็นชิ้นอัฐิธาตุซึ่งเป็น ชิ้นส่วนหนึ่งของกระดูกสรีระร่างกายของท่าน
ครับ
ก็ได้เก็บรักษาไว้อย่างดี
ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ
และผมต้นหลังวังครับ
วันนี้นะคะจะพามาล้วงคองูเห่านะคะ คุณอาพิธานนะคะ ซึ่งคุณพ่อกับคุณอาถือว่าเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่โต๊ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามก่อนเลยว่า ได้ข่าวมาว่าบ้านของคุณอาเนี่ยอยู่ภายในวัดเลย
อยู่ข้างๆวัดครับ
ข้างๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คือคุณพ่อในยุคนั้นก็คือนับถือศรัทธาหลวงปู่โต๊ะได้ยังไงคะ
ก็คุณพ่อผมเนี่ย ท่านบวชอยู่กับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
อืมค่ะ
แล้ว พอหลวงพ่อสดมรณภาพ
ค่ะ
ท่านก็เลยเดินข้ามคลอง มาอาศัยบารมีอยู่กับหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ก็เมตตาประสิทธิ์ประสาทวิชาต่างๆให้ครับ ก็อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม อยู่กับหลวงปู่มาตลอดจนท่านมรณภาพเมื่อปีสองสี่
ได้โชว์ของศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวลองดูได้นะคะท้ายรายการนะคะ
ครับ
ที่อยากสอบถามคุณอาเรียกขออนุญาตเรียกคุณอาวีนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่โต๊ะที่คุณอาได้สัมผัสมานะครับ
ครับ
แล้วมีมีอยู่ บริบทหนึ่งที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ที่คุณอาเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่เนี่ยจะบริกรรมคาถาทำผงวิเศษเป็นของตัวเองหลวงปู่ทำยังไงครับ
ก็เท่าที่ทราบจากคุณพ่อนะครับตอนที่ท่านไปหาหลวงปู่ก็จะมี
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
รุ่นเดียวกับคุณพ่อก็จะแวะเวียนไปกราบไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่ที่กุฏิ
ครับ ครับ
ในช่วงเย็นๆค่ำๆหลวงปู่ก็จะมีการทำผงของท่านบ้างบางทีท่านก็จะเขียน
ครับ ครับผม
ผงลงกระดานแล้วก็ลบเก็บบางส่วนเนี่ยท่านก็ใส่ไว้ใน
อืม ครับ
มันเป็นลักษณะเหมือนพระอบ
ครับ
ไม้
ครับ
ท่านก็รวบรวมเก็บไว้แล้วคุณพ่อก็
ครับ
เห็นผมก็เคยขึ้นไปที่กุฏิ
ครับ
ยังได้มีบุญได้มีวาสนาที่ท่านลงกระหม่อมให้สมัยช่วงวัยรุ่น
อืม ครับ ครับ
นะหลวงปู่ท่านก็เป็นพระที่มีเมตตานะ
ครับเรียกว่าผงวิเศษที่หลวงปู่ทำเนี่ยก็คือมาส่วนหนึ่งนี่มาจากการบริกรรมคาถาด้วยการเขียนบนกระดานชนวน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ลบใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วท่านก็ลบแล้วก็เก็บ
ลบเสร็จปุ๊บ
นำมาเก็บ
ไว้
สะสมผงนี้เอา
มวลสาร
ใช่
ไว้เพื่อเป็นการทำมวลสารเรียกว่าหลวงปู่เองก็มีความอุตสาหะอุตสาหะ
ใช่ครับ มากเลย
เช่นเดียวกันกว่าจะได้ผงมาปริมาณหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ ครับผม
และอย่างเนื้อใบลานในยุคนั้นเนี่ยใช้ใบลานที่เป็นคัมภีร์จริงๆไหมคะสำหรับต้นตำรับปิดตาของหลวงปู่โต๊ะค่ะ
จริงครับเป็น เป็นคัมภีร์ที่ ลงอักขระต่างๆแล้วก็สำหรับ พระสูตรต่างๆในตามพระไตรปิฎกซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า เวลาพระสงฆ์ท่านขึ้นธรรมาสน์เทศน์เนี่ยท่านก็จะใช้
อ่ามีคัมภีร์ค่ะ
คัมภีร์ใบลาน
ครับ
แล้วก็คัมภีร์ใบลานพวกนี้จะมีอักขระต่างๆเมื่อมีการชำรุดก็จะนำมา ไปทำการเผาไฟให้เป็นผงเป็นอะไรแล้วก็ป่นละเอียดเป็นมวลสารอย่างหนึ่งเรียกว่าผงใบลานครับ
และอีกอย่างหนึ่งจะขาดไม่ได้เลยสำหรับปิดตาหลวงปู่โต๊ะก็คือน้ำมันตังอิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเคยเห็นว่า มันจะอยู่ในกระป๋อง
อ่าเหรอคะ
โบราณโบราณเห็นท่านคุณพ่อบอกว่ามันจะเป็นส่วนที่ เป็นการประสานทำให้มวลสารของพระเนี่ย
ผนึก
เออเกิดการก่อเกาะตัวกันไม่งั้นแล้วมันจะยุ่ย
อืม ครับ
ก็เป็นเหมือนส่วนประสานทำให้ผงเนี่ยมันเชื่อมกัน
ครับ
ครับ
แล้วมาถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุยกับคุณอาเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับบาตรน้ำมนต์ที่เอ่อเรา
อ๋อ
ยังสงสัยกันอยู่ว่าเนี่ย บางคนไม่เข้าใจว่าบาตรเนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบไหนน้ำมนต์เป็นยังไงคุณอาพอจะอธิบายได้ไหมครับ
เท่าที่ผมทันและเห็นนะ
ครับ
บาตรน้ำมนต์หลวงปู่เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเหมือนกับ บาตรแต่ว่าไม่เล็กใหญ่ประมาณประมาณ บาตรที่พระเนี่ยรับบิณฑบาตตอนเช้าแ
ครับ
ค่ะ
ต่เป็นขนาดเขื่อง แต่
อืม
อืม
แต่ทำด้วย
ปูนเหรอคะสังคโลก
สังคโลกไม่ฮะ สังคโลกเหมือนเหมือนกระเบื้องเคลือบ
ครับ
กระเบื้องเคลือบ
ครับ
เป็นลวดลายเท่าที่คุณพ่อผมได้รับมาเนี่ย จะเป็นสีฟ้าครามเป็นบาทใบเครื่องแล้วก็ใต้ฐานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหวาย
ครับ
ทำขาตั้งในนั้นก็จะมีบรรจุน้ำมนต์แล้วก็จะมี ผงเทียน และก้นบาทก็จะมีมวลสารบางอย่างอยู่
ครับ
พระบางส่วนเนี่ยเชื่อว่า ได้แช่น้ำมนต์จากบาทนี้นอกจากบาทที่อยู่ในอุโบสถทุกวันนี้หรือในโอ่งใหญ่
ครับ
ในยุคนั้นมีประมาณกี่ใบพอจะพอจะจำได้ไหมคะที่อยู่ในปรมาพิธี
เท่าที่เห็นก็จะมี เป็นเป็นเป็นบาทกระเบื้องเคลือบสังกะโรคเนี่ยแล้วก็จะมีบาทที่เป็นโลหะ
ครับ
ส่วนจำนวนจะกี่ใบนั้นไม่อาจทราบได้ครับ
อืม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็จะมีเนื้ออื่นอีกที่เป็นปิดตานั่นก็คือเนื้อผงธูปที่มีน้อยมากๆนะคะเนื้อผงธูปก็จะมียันดวงกับจัมโบ้สอง
อ๋อ
ผงธูปอันนั้นก็คือเป็นเนื้อมวลสารผงธูปจากเอ่อ
อ่า
ด้านบนที่คนมากราบไหว้เลยไหมคะ
ถูก ถ้าถ้าจะเรียกกันให้ชัดเจนก็คือผงธูปเนี่ยมันเป็นเหมือนผงธูปกรรมฐาน
อืม
คือผงธูปกรรมฐานก็คือ ธูปที่เกิดจากการไหว้พระ
อืม
สวดมนต์เมื่อไปปักในกระถางธูปต่างๆเนี่ยผงธูปเนี้ยก็จะ
อืม
ค่ะ
ละลายสลายตัวลงไปกองอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็จะรวบรวบรวมผงธูปต่างๆเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของมวลสาร
ครับ
ก็เลยเรียกว่าผงธูป
เนื้อผงธูป
อืมก็คือชื่อเต็มคือผงธูป
กรรมฐาน
ผงธูป
กรรมฐาน
ใช่ครับ
กรรมฐานนะคะและอีกเนื้อหนึ่งที่ มีน้อยมากๆ และก็หาสวยค่อนข้างยากนั่นก็คือเนื้อผงเกสรค่ะ เนื้อผงเกสรเนี่ยที่เคยได้ยินคุณพ่อเล่าคือทำจากพวกเอ่อเกสรดอกไม้ดอกไม้ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่เป็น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 ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเป็นเป็นผงเกสรแต่หลักแล้วเนี่ยก็จะมาจากผงที่หลวงปู่เนี่ยทำลบเป็นผงอิทธิเจผงยันต่างๆที่ท่านรวบรวมทำด้วย พุทธคุณของท่านนะครับ
อืมแล้วคราวนี้มาถึงพิธีกรรมประกอบกิจทางศาสนาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการปลุกเสกพระ
อ๋อ
ที่คุณอาวิได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องใช้หญ้าคาใช่ไหมครับ
มีส่วน
ทำยังไงครับ
คือ สมัยก่อนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับ
พิธีการปลุกเสกหรือพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงปู่เนี่ย จะทำจะทำในอุโบสถเท่านั้น
อุโบสถไม่ใช่บนศาลาใช่ไหม
ไม่ศาลาตอนนั้นยังยังไม่มีการก่อสร้าง
ยังไม่มี
ท่านก็จะเป็นพระที่ปฏิบัติแล้วก็เข้มงวดมากในเรื่องของการทำพิธีต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะพิธีกรรมพุทธาภิเษกพระในวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยนะครับจะประกอบพิธีในพระอุโบสถแล้วรอบพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีเสมาแปดทิศ
ครับ
ท่านก็สั่งให้นำหญ้าคา มาถักกันเป็น เหมือนผมเปีย
เปีย
อืม
จำนวนเยอะมากยาวมาก
ครับ
ล้อม
ล้อมรอบอุโบสถ นะฮะแล้วใน
อืม
หญ้าคาต่างๆนะ ก็จะแขวนผ้ายันท้าวเว
พายันใช่ไหม
ส
เนี่ยท้าว
จะ
นาง
เวส
มีสีขาวสีแดงสีส้มมีพยัญนางกวักมีพยัญท้าวเวสีต่างๆพระสวลี
กวาง ศิวล
อืม
ต่างๆเหล่านี้รอบอุโบสถ
ครับ
พิธีกรรมเนี่ยเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก แต่เชื่อไหม หลังจากดับเทียนชัยพิธีกรรมเสร็จ ไม่เกินสามสิบนาทีหญ้าคาเหล่านั้น
หายเกลี้ยง
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่นั้นเก็บ
และเขาบอกว่าผ้ายันด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเก็บถูกก็จะมีส่วนที่เหลือก็คือพวกที่อยู่ในประรำหรือในพิธีกรรมต่างๆ
เกลี้ยง
ครับ
ส่วนพวกนั้นก็ถือว่าเป็นการแจกจ่ายให้กับสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมในพิธี
ครับ ครับ
และอีกหนึ่งอย่างนะคะคุณอาเคยเล่าให้ฟังว่า เวลาพุทธาภิเษกเนี่ยหลวงปู่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดมากๆก็คือห้ามให้ผู้หญิงเข้าไปในปรมาพิธีเลยไม่ว่าจะรุ่นใดๆก็แล้วแต่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเหรียญหรือปิดตา
พิธีกรรมถูกต้องครับ ใช่ เอ่อมันถูกนะท่านท่านท่านเข้มงวดไม่ไม่อยากให้สุภาพสตรีเนี่ยเข้าไปใน อุโบสถหรือในประรำพิธีให้อยู่แต่ด้านนอกนะฮะ
แต่พอเสร็จพิธีแล้วก็
เสร็จพิธีแล้วเนี่ยก็ดับเทียนชัยแล้วค่อยว่ากันเพราะว่าท่านเข้มงวดมากโดยเฉพาะการทำพิธีพุทธาภิเษกต่างๆเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
ต้องมีการบวงสรวงมีราชวัตรฉัตรธงมีอะไรต่างๆครบถ้วนหมดเครื่องสังเวยเครื่องอะไรครบถ้วนหมด
ครับ เรียกว่าต้องเคร่งครัดถูกต้องตามตำรา
ถูกต้องครับผมเข้มขลังมาก
รบ รบกวนถามคุณอานิดนึงค่ะดาอยากทราบว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปิดตาหรือเหรียญใช่ไหมคะในยุคนั้นหลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวเลยไหมคะ
ก็หลวงปู่ปลุกเสกเดียวแต่ว่าในหลายๆพิธีเนี่ยมีพระเกจิจากต่างวัดมาร่วมจากการนิมนต์ของท่านด้วย
ค่ะ
นะครับ
เคยได้หนึ่งอย่างมานะคะอันนี้ก็ต้องขอความรู้จากคุณอาอย่างหนึ่งก็คือเคยได้จากบ้านหนึ่งมาเป็นตะกรุดที่มีการทับแบน เรียกว่าตะกรุดพานยักษ์
อ๋อ
มีจริงไหมคะคุณอา
<coughs> ขอโทษมีจริงครับตะกรุดของหลวงปู่เนี่ย มีหลากหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดหนึ่งเซน
สาริกา
สาลิกา
อ่า
นิ้วครึ่งสามนิ้วเท่าที่ผมเห็นนะฮะยาวสุดถึงห้านิ้วมีแต่จำนวน
ห้าเนี่ยก็ประมาณคืบหนึ่ง
เขาเขาเรียกตะกรุด
น้อยมาก
ครับ
โทนสมัยก่อนจะหายาก
ใช่ครับ เขาเรียกว่าตะกรุดโทนหรือบางที่ก็เรียกว่าตะกรุดมหาลูด มีหลากหลายขนาดโดยเฉพาะเนื้อทองแดงเนื้อ
อืม
ทองแดง
เงินเนื้อตะกั่ว
มีเนื้อเงินด้วยใช่ไหมคะ
มีเนื้อเงินมีเนื้อเงินมีเนื้อตะกั่วแต่ที่เห็นมากที่สุดเนี่ยคือเป็นเนื้อตะกั่ว เพราะว่าหลวงปู่เคยปรารภว่าเนื้อตะกั่วเนี่ย ลงอักขระมนต์ต่างๆเนี่ยนะเข้าดีนักแล
อืม
และตะกรุดพานยาก็คือผ่านอีกกรรมวิเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผ่านปลุกเสกอีกอีกวาระหนึ่งไหมคะ
ใน ในในในวาระที่สมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตเนี่ย มันมีการพุทธาภิเษกหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะถ้าเรียกว่าพิธีปลุกเสกพานยักษ์เนี่ยก็จะมีการสวดพานยักษ์อีกมนต์สูตรหนึ่งตามพระสูตร
อืม
เป็นบทสวดที่เข้มขลังมากฮึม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 
ต้องเอามาใช้แล้วค่ะ
ตลอดระยะเวลา
อืม
ตลอดระยะเวลาการสวดแล้วก็ คนที่โดนคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ยก็จะออกอาการเหมือนกับว่าช่วยขับไล่
ครับ
อืม
ต่างๆเป็นพิธีที่เข้มขลังมากหาชมได้ยากมาก
คือ หนูเคยได้จากคุณลุงท่านหนึ่งอายุแปดสิบท่านบอกว่าตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดพานยักษ์ มีการทับแบนนะไม่ใช่เป็นกลมเหมือนที่ที่เราเห็นอยู่นะคะ
นะ
ก็เลยไม่เคยมีข้อมูลเพิ่งได้ข้อมูลจากคุณอาวันนี้ค่ะว่าเป็นการสวดพานยักษ์
ใช่ครับมีมี
เกี่ยวกับเรื่องคุณไสยของ
ใช่
ต่าง
ใช่ครบเขาเรียกว่าพุทธคุณครบทุกด้านเมตตามหานิยมคงกระพันแล้วก็ป้องกันคุณไสยต่างๆครับ
ๆอื้อหือต้องเอามาเลี่ยมห้อยแล้ว
อืม
ใครมีนี่ถือว่าเป็นวาสนาเลยครับ
หายากใช่ไหมคะ
ยากมากครับ
เพราะว่าได้มาตอนตอนนั้นห้าดอกครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วแบบ ตะกั่วจริงอย่างที่คุณอาบอกเลยว่าตะกั่วหลวงปู่จะเน้นย้ำว่าขลังสุด
ใช่ครับลงพุทธคุณอะไรได้ดีนักแล
แล้วก็นี้มาถึง item สำคัญที่คุณอาเตรียมเอามาให้พวกเราได้ชม
อ๋อ
นั่นก็คือ
ก็จะเป็น เสื้ออังสะ
เสื้ออังสะ
ๆอ่า
ที่หลวงปู่เคยใส่ไว้ในสมัยที่ท่านมีชีวิต
ครับ
มีชีวิตอยู่นะคะ
อยู่
ครับ
คุณพ่อก็ได้รับตกทอดมาเป็นเสื้ออังสะ
ครับ
อยู่ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์
สมบูรณ์มาก
เป็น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 สีกรักที่หลวงปู่ใช้ในหลายพิธีในการเข้าพิธีพุทธาภิเษกที่ต่างวัดแม้กระทั่งขณะดับเทียนชัย
อืม ครับ
คุณพ่อได้เก็บรักษาไว้ในสภาพที่สวยและสมบูรณ์
อืม
ครับ
ครับผมก็รับมรดกตกทอดมา
ครับ
และ
ก็ยังเก็บรักษาบูชาไว้อย่างดี
และไม่ใช่แค่อันนั้นนะคะยังมีอัฐินะคะที่เป็นอัฐิหลวงปู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นชิ้นที่ใหญ่
ครับ ศักดิ์สิทธิ์
และศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็ เป็นชิ้นส่วนของอัฐิธาตุของหลวงปู่ที่ท่านได้ รับมอบมาจากอดีตเจ้าวาดท่านก็เลยอาราธนาบูชาเก็บไว้ในอังสะตัวนี้
เรียกว่าเป็นอัฐิที่เป็นชิ้นไม่ใช่เป็นอังคารที่เป็นผง
ไม่ไม่ใช่เป็นอังคารที่เป็น
ครับ
เป็นชิ้นอัฐิธาตุซึ่งเป็น ชิ้นส่วนหนึ่งของกระดูกสรีระร่างกายของท่าน
ครับ
นะก็ได้เก็บรักษาไว้อย่างดีครับ
ครับ
ก็เป็นประสบการณ์ที่คุณอาได้สัมผัสจริงๆกับหลวงปู่โต๊ะนะคะ และอยากให้คุณอาเล่าถึงประสบการณ์นิดนึงว่าในวัยเด็กได้ข่าวว่าคุณอาชอบไปยิงนกยิงอะไรที่
<laughs>
ก็
วัดประดู่
วัดวัดประดู่ในสมัยก่อนก็ร่มรื่น
ค่ะ
ต้นไม้เยอะนกเยอะอะไรก็ตามภาษาเด็ก
เด็ก
ชาวบ้านโซนก็เล่นกันก็ไปยิงนกอะไรอะไรต่างๆละแวกข้างๆวัดหลวงปู่ท่านเป็นพระที่เมตตาก็จริงแต่ถ้าพวกที่ ไปยิงนกตกปลารังแกสัตว์เนี่ยท่านก็ออกมาดุ เห็นท่านร่างเล็กๆโป่งๆแต่เสียงท่านดังมากเวลาท่านตวาดดุไล่เด็กนะครับ
อ่า
เคยโดนเหมือนกันครับ <laughs> ด้วยความซนนะครับ
ๆครับ
จริงๆแล้วหลวงปู่ก็ได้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 ทราบข่าวมาว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะเคร่งครัดแต่ไม่ได้ดุใช่ไหมคะแต่เคร่งครัด
ใช่
มีวินัย
มีวินัย
เนี่ยใช่ถ้าถ้าถ้าเด็กเกเรท่านจะดุ
ดุใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> เพราะว่าบางทีก็ไปทำความเสียหายพวกยิงนกยิงอะไรมันจะไปโดนพวก
อาคารของวัด
หลังคาโบสถ์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ อืม
และอย่างนี้คือคุณอาก็อยู่ใกล้ชิดกับทางวัดประดู่มาโดยตลอดเลยถูกไหมคะ
ครับก็รู้เห็นมาตลอดครับ
เนี่ย มีพิธีใดที่คุณอาจำไม่ลืมเลยสำหรับพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ของทางวัดประดู่ฉิมพีมีไหมคะ
ก็ พิธีที่หลวงปู่พุทธาภิเษกเนี่ยก็มีหลายๆครั้งที่จัดในพระอุโบสถโดยเฉพาะพิธีที่มีการสวดพานยักษ์เพราะว่าบททำนองที่สวดที่ไรเนี่ยมันรู้สึก
อืม เข้มขลัง
เข้มขลังเสียงมันดังก็หึ่มมากแล้วก็เป็นจังหวะจากโคนมันไม่ได้สวดเนิบเนิบเนิบมันจะเป็นหึ่มฮ่ำหึ่มฮ่ำตลอดเวลาแล้วก็
อืม
ใช้เวลายาวนานมากแล้วก็เป็นพิธีที่ สัมผัสได้เลยว่ามันเข้มขลังมากมันจะเป็นช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้แหละนะช่วงนั้นที่หลวงปู่ยังอยู่
ครับ
แล้วก็ คนเนี่ยล้นโบสถ์เลยแน่นมากในในช่วงนั้นวัดประดู่เนี่ยก็จะมีคนที่ รอคอยที่จะเกิดพิธีกรรมพวกนี้
ครับ
อืม
เพราะว่าอยากจะมาชมบารมีโดยโดยเฉพาะเวลา เสร็จพิธีเนี่ย ของแจกต่างๆเนี่ย
ของแจก
หมด
ทางวัดไม่ได้หวงต่างคนต่างแย่งชิงเพื่อ
ต้องแย่งกันเลยนะ
เอา เอาไปเป็นของบารมีส่วนตัวกันนะครับ
คืออย่างเช่นผ้ายันก็ไม่
ครับ
พระยันนี้ไม่มีเลยครับ
ได้มีการจำหน่ายก็คือเป็นการแจก
หมดเลยฮะไม่เหลือเลย
หมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้ามาในช่วงรายการล้วงคอคุณอานิดนึงนะคะ ว่าคุณอาเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเนี่ยห้อยพระอะไรมา
โอ้นี่ นี่เอาสดๆเลยนะ
สดๆเลยไม่ได้เตรียมนะคะ ขอล้วงกันตรงนี้เลย ขออภัยค่ะคุณอา คุณอาถึงก็ปลดกระดุมแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะจะไม่ห้อยหลวงปู่โต๊ะก็ไม่ได้
ปลดปลดหนี้หลังยันนะ
วิ ปลดหนี้หลังยันนะนะคะเห็น
เนื้อผงใบลานนะ
คุณอาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจัมโบ้สองก็ไม่ได้ชื่อว่าจัมโบ้สอง
จะปิดตามหาลาภ
มหาราบและปลดหนี้ยันนะราคาและความนิยมก็สูงกว่า
ใช่ ถูก สมัยก่อนจะนิยมปลดหนี้ยันนะเป็นเอกอุเนื่องจากขนาดกำลังพอดี
ครับ
ปิดตามหาลาภที่สมัยใหม่มาเรียกกันว่าจัมโบ้จัมโบ้เนี่ยเนื่องจากมีขนาดใหญ่และเครื่องก็เลยไปเรียกกันว่าจัมโบ้
อื
อันนี้ก็ติดตัวผมมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ
ม
อื
ไม่ต้องถามว่ากี่ปีนะคะแล้วก็มี
ม
ก็จะไม่มีปากน้ำก็ไม่ได้วัดใกล้เรือนเคียงนะคะ
นะอันนี้เป็นเป็นปากน้ำรุ่นแรก
ค่ะ
นะฮะ
แล้วมีอะไรอีกคะคุณอาปกมะขาม
ก็ ปกมะขามก็ฮะปกมะขาม ใส่คู่เลยนะ
ใส่คู่เลย
จะเป็น จะเป็นนวะกับหูขีด
ครับ
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้วันเสาร์ด้วยก็เลยใช้ปกมะขาม
ว่าวันเสาร์ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมี โหนี่ไหมลองรวมกัน
จันลอยยุคต้นนะคะพี่พีเอ็มซี
ตอนเราโอ้โห ครบเครื่องเลย
ชอบผมชอบพระยุคต้น
<laughs> ครับ
เพราะว่ามวลสารวัดใหม่
พอจะแชร์ได้ไหมคะว่ามวลสารยุคต้นของพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมีประกอบไปด้วยคร่าวๆอะไรบ้างคุณอาพอจะ
เท่าเท่าเท่าที่ทราบเนี่ย มวลสารยุคต้นเนี่ย ก็จะทำจาก มวลสารจากวัดใหม่อมตารสบางขุน
วัดใหม่ อม
ได้
พรหม
ตะโร
คุณผม
ใช่ครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของมวลสารสมเด็จโต แล้วผมเนี่ยชอบมากมวลสารยุคต้นเมื่อส่องดูมวลสารแล้วมันซึ้งตึงตามาก <laughs> แล้วก็มีองค์ที่ติดตัว จะไม่พูดก็ไม่ได้ลูกเหมือนหลวงปู่
พระ
รูปเหมือน
รูปเหมือน
พันล้าน
อ๋อรูปเป็นรูปใช่ไหม
อ๋อ
เป็นรูป
คะ ค่ะ
เป็นรูป
ครับ
ค่ะ
เป็นรูปหลวงปู่ขาวดำ
ค่ะ
ครับ
ด้านหลังเป็นยันพันล้าน
ครับเรียกว่ามีหลวงปู่ติดตัว
อ๋อ
เป็นยันตรีแต่เป็นพันล้านเราก็
เสมอ
เป็นยันตีพันล้านเลยเหรอเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะขอสดๆเลยเดี๋ยวจะเผื่อเอาไปอยู่ในเหรียญรุ่นบารมี
ใช่
เศรษฐี
นี่ผมไม่ให้ใครดูเลยนะเนี่ยนอกจากคุณดาแล้วเนี่ย
โอ้โหขอบพระคุณค่ะคุณอาขออุ้ยขออภัยค่ะคุณอา
ดูสดเชิญนะเชิญ
ถ่ายกันแบบ
สดสดเลยนะ
สดๆเลย ไม่ใช่ยันเงินล้านนะคะเราจะมีปิดตาเงินล้านเนอะอันนี้เป็นยันพันล้านซึ่งมีการเขียนด้านล่างเลยยันตีพันล้าน
ใช่
เราได้ไอเดียแล้วค่ะ
จะได้เป็น มหาเศรษฐีมีทรัพย์ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
ค่ะก็ยังไงวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่คุณอาสละเวลาแล้วมาแชร์ ข้อมูลที่ซึ่งล้ำค่ามากๆสำหรับคนที่ไม่ได้ทันและเป็นคนยุคหลังอย่างน้องดาอย่างเงี้ยก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนกับคนที่ทันหลวงปู่โต๊ะจริงๆนะคะยังไงวันนี้ดากับพี่ต้นก็ต้องขอขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณอามากๆ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะคะที่มาร่วมออกรายการล้วงคองูเห่าในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ ครับ <coughs> ส่วนของอังคาร ธาตุคือส่วนหนึ่งที่เป็นกระดูกของสรีระร่างกายของหลวงปู่ ในส่วนที่เป็นเถ้าเป็นอะไรต่างๆ นั่นจะเป็นอังคารธาตุก็คือเป็นส่วนที่เผารวมกับสรีระแต่อันเนี้ยคืออัฐิธาตุอัฐิก็คือส่วนที่เป็นกระดูกส่วนหนึ่งของสรีระร่างกายของหลวงปู่ ที่คุณพ่อได้เก็บรักษาไว้อย่างดี ไว้ในอังสะหลวงปู่ ตัวที่หลวงปู่ได้ใช้ตอนมีชีวิตอยู่ แล้วท่านได้อาราธนาอธิษฐานมาเก็บไว้ใต้รูปหล่อขนาด ห้าจุดเก้า นิ้ว เป็นรูปหล่อรุ่นแรกปี สองสี่ รุ่นที่นายหลวงรัชกาลรัชกาลที่ เก้า เททองหล่อท่านเก็บบูชาไว้อย่างดี ที่หิ้งพระที่บ้านท่าน